ตั้งแต่ตอนเย็นไปตลอดจนถึงยามดึกสงัดข,ของคืนวันนั้นท่านว่าใจมีความสัมผัสรับรู้อยู่กับปัจจัยาการคืออวิชชาปัจจัยสร้างข้าราเป็นต้นเพียงอย่างเดียวทั้งเวลาเดินจงกรมตอนหัวขําทั้งเวลานั่งเข้าที่ภาวนาจึงทําให้ท่านสนใจพิจารณาในจุดนั้นโดยมิได้สนใจกับหมวดธรรมอื่นใดตั้งหน้าพิจารณาอาวิชชาอย่างเดียวแต่แรกเริ่มนั่งสมาธิภาวนา โดยอนุโลมปฏิโลมกลับไปกลับมาอยู่ภายในอันเป็นที่รวมแห่งภพชาติกิเลสตัณหามีอวิชชาเป็นตัวการเริ่มแต่ยี่สิบนาฬิกาคือสองทุ่มที่ออกจากทางจงกรมแล้วเป็นต้นไปตอนนี้เป็นตอนสำคัญมากในการรบของท่านระว่างมหาสติมหาปัญญาอันเป็นอาวุธคมกล้าทันสมัยกับอวิชชาซึ่งเป็นข้าศึกที่เคยทรงความฉลาดในเชิงโลกปลีกอาวุธอย่างว่องไว แล้วกลับยิงโต้ตอบให้อีกฝ่ายหนึ่งกลับพ่ายแพ้ยับเยินไม่เป็นท่าและครองตำแหน่งกษัตริย์ปัตจักรบนหัวใจสัตว์โลกต่อไปตลอดอนันตการไม่มีใครกล้าต่อสู้ฝีมือได้แต่ขณะที่ต่อยุดสงครามกันกับท่านพระอาจารย์มากในคืนวันนั้นประมาณเวลาราวตีสามผลปรากฏว่าฝ่ายกษัตริย์ปัตจักรถูกสังหารทำลายบาลังลงอย่างพินาศขาดศู์ ปราศจากการต่อสู้และโลลีกใดๆทั้งสิ้นกลายเป็นผู้สิ้นฤทธิ์สิ้นอำนาจสิ้นความฉลาดทั้งมวลที่จะครองอำนาจอยู่ต่อไปขณะกษัตริย์อวิชาดับชาติขาดพบลงไปแล้วเพราะอาวุธสายฟ้าอันสงาแหลมคมข,ของท่านสังหารท่านว่าขณะนั้นเหมือนโลกธาตุหวั่นไหวเสียงเทวบุตรเทวทิดาทั่โลกธาตุประกาศก้องสาธุการเสียงสะเทือนสะท้านไปทั่วปีภพ ว่าสิทธิ์พระตถาคตรปรากฏขึ้นในโลกอีกหนึ่งองค์แล้วพวกเราทั้งหลายมีความยินดีและเป็นสุขใจกับท่านมากแต่ชาวมนุษย์คงไม่มีโอกาสทราบอาจมัวแต่เพลิดเพลินหาความสุขทางโลกเกินขอบเขตไม่มีใครสนใจทราบว่าทำประเสริฐในดวงใจเกิดขึ้นในแดนมนุษย์เมื่อสักครู่นี้พอขณะอาจารย์กระเทือนโลกธาตุผ่านไปเหลือแต่วิสุทธิธรรมภายในใจอันเป็นธรรมชาติแท้ ซึ่งแพร่ซ่านไปทั่วสารพางร่างกายและจิตใจแพร่กระจายไปทั่วโลกธาตนเวลานั้นทําให้ท่านเกิดความแปลกประหลาดและอัศจรรย์ตัวเองมากมายจนไม่สามารถจะบอกกับใครได้ที่เคยมีเมตตาต่อโลกและสนใจจะอบรมสั่งสอนโมูคณะและประชาชนมาดั่งเดิมเลยกลับกลายหายหสูญไปหมดเพราะความเห็นธรรมภายในใจว่าเป็นธรรมละเอียดและอัศจรรย์จน,นสมทิสัยของมนุษย์จะรู้เห็นตามได้ และเกิดความท้อใจจนกลายเป็นผู้มีความขวนขวายน้อยไม่คิดจะสั่งสอนใครต่อไปในขณะนั้นคิดจะสวยทําอัศจรรย์ในถ้ำกลางโลกสมมติแต่ผู้เดียวใจหนักไปทางรำพึงรำพันถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูทรงรู้จริงเห็นจริงและสั่งสอนเวไนเพื่อวิมุตติหลุดพ้นจริงๆไม่มีคําโกหกหลอกลวงแฝงอยู่ในพระโอาวาทแม้บทเดียวบาทเดียวเลยแล้วกราบไหว้บูชาพระคุณท่าน ไม่มีเวลาอิมพอตลอดคืนจากนั้นก็คิดเมตตาสงสารหมู่ชนเป็นกำลังที่เห็นว่าสุดวิสัยจะสั่งสอนได้โดยถือเอาความบริสุทธิ์และอัศจารย์ภายในใจมาเป็นอุปสรรคว่าทรรนี้มิใช่ธรรมของคนมีกิเลสจะครองได้ถ้าสั่งสอนใครก็เกรงจะถูกหาว่าเป็นบ้าว่าไปหาเรื่องอะไรมาสั่งสอนกันคนดีๆมีสติสตังอยู่บ้าน เขาจะไม่นำเรื่องทํานองนี้มาสอนกันดังนี้กันโทโลกจะไม่มีใครอาจรู้เห็นตามได้พอเป็นพยานให้เกิดกําลังใจในการสั่งสอนนอกจากอยู่ไปคนเดียวอย่างนี้พอถึงวันตายเท่านั้นก,ก็พอแล้วกับความหวังที่อุตสาสาแสวงมาเป็นเวลานานอย่าหาเรื่องร้ายใส่ตัวเองเลยจะกลายเป็นว่าทําคุณกลับได้โทษโปรดสัตว์กลับได้บาปไปเปล่า นี่เป็นความคิดที่เกิดขึ้นกับท่านขณะที่ค้นพบทำอัศจรรย์ใหม่ๆยังไม่ได้คิดอะไรให้กว้างขวางออกไปพอมีทางเชื่อมโยงถึงการอบรมสั่งสอนตามแนวศาสนาธร,รรมที่พระศาสดาพาดำเนินมาในวาระต่อมาค่อยมีโอกาสทบทวนธรรมที่รู้เห็นและปฏิบัติาเครื่องดำเนินตลอดตัวเองที่รู้เห็นทรรมอยู่ขณะนั้นว่าก็เป็นมนุษย์เดินดินกินผักกินหญ้าเหมือนโลกทั่วๆไป มันมีอะไรพิเศษแตกต่างกันพอจะเป็นบุคคลพิเศษสามารถอาจรู้เฉพาะผู้เดียวส่วนผู้อื่นไม่สามารถทั้งที่มีอำนาจวาสนาสามารถรู้ได้อาจมีอยู่จำนวนมากจึงเป็นความคิดเห็นที่เหยียบย่ำทำลายอำนาจวาสนาของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพระาะความไม่รอบคอบกว้างขวางซึ่งไม่เป็นธรรมเลยเพราะปฏิปทาเครื่องดำเนินเพื่อมรรคผลนิพพานพระาศาสดามิได้ประทานไว้เฉพาะบุคคลเดียวแต่ประทานไว้เพื่อโลกทั้งมวล ทั้งก่อนและหลังการเสด็จปรินิพานผู้ตรัสรู้มาผลนิพานตามพระองค์ด้วยปฏิปทาที่ประทานไว้มีจำนวนมหาศาลเหลือที่จะนับจะประมาณไม่ได้มีเฉพาะเราคนเดียวที่กําลังคิดมองข้ามโลกว่าไร้สมรรถภาพอยู่เวลานี้พอพิจารณาทบทวนทั้งเหตุและผลทั้งต้นและปลายแห่งพระโอวาทที่ประกาศปฏิปทาทางดําเนินเพื่อมรรคเพื่อผลว่าเป็นธรรมสมบูรณ์สุดส่วน ควรแกร่สัตว์โลกทั่วไปไม่ลำเอียงกับผู้หนึ่งผู้ใดที่ปฏิบัติชอบอยู่จึงทําให้เกิดความหวังที่จะสงเคราะห์ผู้อื่นขึ้นมามีความพอใจที่จะอบรมสั่งสอนแก่ผู้มาเกี่ยวข้องอาศัยเท่าที่จะสามารถทั้งสองฝ่ายแต่การแสดงธรรมผู้แสดงต้องมีความเคารพต่อธรรมไม่แสดงแก่บุคคลไม่มีความเคารพและไม่สนใจที่จะฟังขณะฟังมีผู้ส่งเสียงอื้ออึงไม่สนใจว่าธรรมมีคุณค่าเพียงไร ขณะนี้เป็นเวลาเช่นไรและกําลังอยู่ในสถานที่เช่นไรควรจะใช้กิริยามัญญาตอย่างใดถึงจะเหมาะสมกับกรณีเห็นเป็นธรรมดาธรรมดาแบบโลกที่ชินชาต่อธรรมาจนจำเจชินชาต่อวัดชินชาต่อพระชินชาต่อธรรมเหมือนสิ่งธรรมดาทั่วไปอย่างนี้ก็แสดงไม่ลงเราก็เป็นโทษผู้ฟังก็ไม่ได้รับประโยชน์ที่ควรจะได้กว่าจะได้ธรรมมาแสดงก็แทบกระอักเลือดตาอยู่กลางป่ากลาง กลางเขาอยู่แล้วเพราะความพยายามตะเกียกตะกายสุดกำลังแถมยังนำทำมาละลายกับน้ำในทะเลเสียอีกซึ่งมีที่ไหนท่านพากับทำกันสืบมาพอจะไม่คิดคำหนึ่งบ้างสำหรับสมรมะซึ่งเป็นเพศที่ใคร่ครวนแม้แต่กะปิเขายังรู้จักที่ที่ควรละลายทำวิชัยกะปิจึงควรพิจารณาด้วยดีก่อนจะนำออกทำประโยชน์มิฉะนั้นจะกลายเป็นโทษโดยไม่รู้สึกและไม่มีอะไรสำคัญในโลกเลย การแสดงรำข้อเพื่ออานุเคราะห์โลกเหมือนหมอวางยาแก่ผลไข้เพื่อหายโรคและทุกขเวทนาหวังความอยู่สบายเป็นผลถ้าเขาไม่สนใจอยากฟังก็จะไปกระวนกระวายแสดงรมหาประโยชน์อะไรถ้าเรามีทมในใจจริงอยู่คนเดียวก็สบายพอแล้วไม่จําต้องไปสแสวงหาเพื่อนหรือใครๆมาคุยด้วยเพื่อแก้ําคาญหรือบรรเทาทุกข์เพราะความอยากเทศอยากคุยซึ่งเป็นการเสริมทุกข์แก่ตัวเปล่า ผู้ทรงธรรมในลักษณะเช่นนั้นก็เป็นเพียงชื่อเท่านั้นไม่เป็นความจริงใจในธรรมอย่างแท้จริงที่ว่ารู้ทมเห็นรมดังพระพุทธเจ้าและพระสาวกทรงรู้เห็นสําหรับผมเองอยู่คนเดียวเป็นความสนิทใจว่าได้ปรับตัวทั้งทางกายและทางใจได้ดีพอเพราะผู้มีธรรมก็คือผู้ไม่กระเพื่อมขนองทางใจนั่นเองธรรมคือความสงบใจที่มีธรรมบรรจุอยู่ก็คือใจดวงสงบระงับจากเรื่องทั้งปวงนั่นแหละ ด้วยความรู้สึกประจำใจอย่างนี้แหลจึงชอบอยู่แต่ป่าแต่เขาประจํานิสัยเพราะเป็นที่ให้ความสุขทางวิหารธรรมได้ดีกว่าที่ทั้งหลายการสงเคราะห์โลกเป็นกรณีพิเศษที่มีเป็นบางการไม่ถือเป็นความจําเป็นเสมอไปดังสุขวิหารธรรมที่จะควรทําให้มีอยู่เสมอในเวลาขันยังครองตัวอยู่ไม่เช่นนั้น่อมไม่สะดวกในการครองตัวทำเมื่อมีอยู่กับเราเรารู้อยู่เห็นอยู่ทรงอยู่ จะโครนกะวายไปไหนซึ่งรวนเป็นการแสหาทุกทั้งนั้นทำอยู่ที่ไหนความสงบสุขก็อยู่ที่นั่นตามหลักธรรมชาติแล้วทำอยู่ที่ใจของผู้ปฏิบททัติธรรมความสงบสุขจึงมาเกิดขึ้นที่นั้นที่อื่นไม่มีทางเกิดความสงบสุขได้การแสดงธรรมผมระวังเอานักเอาหนาไม่แสดงแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะธรรมไม้ใช่ธรรมสุ่มสี่สุ่มห้าการปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ปฏิบัติแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ปฏิบัติอย่างมีกฎเกณฑ์มีข้อบังคับมีระเบียบแบบแผนตำรับตำราพาดำเนินเวลาร,รู้ก็ไม่ได้รู้สุ่มสีสมห้าแต่รู้ตามหลักความจริงตามความสามารถมากน้อยเพียงไรพระนักปฏิบัติจึงควรระวังและสำนึกตัวเสมอว่าเราไม่ใช่พระสุ่มสีสมห้าแต่เป็นพระที่มีระเบียบทมวิัยคือองค์แทนของศาสดาเป็นเครื่องเป็นเครื่องป,ปฏิบัติดำเนิน ควาสงบสง,งิยบเตรียมตัวระวังกายวาจาใจไม่เคลื่อนไปในทางผิดนั่นแหละคือพระที่ทรงมักทรงผลงทรงธรรมทรงวินยัยจะสามารถทรงตนได้ดีทั้งปัจจุบันและอนาคตไม่มีเสื่อมเสียท่านว่าท่านพูดถึงการแสดงธรรมแล้วก็ย้อนมาหาธรรมภายในอีกว่าขณะที่ทำแสดงขึ้นกับใจอย่างเต็มที่โดยม่ได้คิดอ่านไตรตรองไว้ก่อนเลยนั้นเป็นขณะที่ผิดคาดผิดหมาย และสุดิสศยจที่จะคาดคะเนหรือดนเดาให้ถูกกับความจริงของธรรมจริงๆได้รู้สึกเหมือนเราตายแล้วเกิดชาติใหม่ขึ้นมาในขณะนั้นซึ่งเป็นการตายและการเกิดที่อัศจรรย์ไม่มีอะไรจะเทียบได้ความรู้ซึ่งเปลี่ยนตัวขึ้นมาที่ว่าเกิดใหม่นี้เป็นความรู้ที่ไม่เคยพบเคยเห็นทั้งๆที่มีอยู่กับตัวมาดั้งเดิมแต่เพิ่งมาปรากฏอย่างตื่นเต้นและอัศจรรย์เหลือประมาณเอาขณะนั้นนั่นเอง จึงทําให้เกิดความคิดเห็นไปต่างๆซึ่งออกจะนอกลู่นอกทางไปบ้างตอนคิดว่าไม่มีทางจะสั่งสอนคนอื่นให้รู้ตามได้เพราะทำนี้สุดวิสัยที่คใครๆจะรู้ได้ดังนี้ท่านพระอาจารย์มั่นท่านมีนิสัยผาดโผนมาดั้งเดิมนับแต่เริ่มออกปฏิบัติใหม่ๆดังที่เรียนแล้วแม้คราจิตจะเข้าถึงจุดอันเป็นวาระสุดท้ายก็ยังแสดงรลดลายให้องค์ท่านเองเรลึกลอยู่ไม่รู้ลืม ถึงกลับได้นํามาเล่าให้บรรดาลูกศิษย์ฟังพอเป็นขวัญใจคือพอจิตพลิกคว่ำวัตจักรออกจากใจโดยสิ้นเชิงแล้วยังแสดงขณะเป็นลักษณะชวัดเฉวียนเวียนรอบตัววิวัตจิตถึงสามรอบรอบที่หนึ่งสิ้นสุดลงแสดงบทบาลีขึ้นมาว่าโลโปบอกความหมายขึ้นมาพร้อมว่าขณะยายของจิตที่ทําหน้าที่สิ้นสุดลงนั้นคือการลบสมมุติทั้งสิ้นออกจากใจ รอบที่สองสิ้นสุดลงแสดงคำบาลีขึ้นมาว่าวิมุตบอกความหมายว่าขณะใหญ่ของจิตที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลงนั้นคือความหลุดพ้นอย่างตายตัวรอบที่สามสิ้นสุดลงแสดงคำบาลีขึ้นมาว่าอนาลโยบอกความหมายขึ้นมาว่าขณะใหญ่ของจิตที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลงนั้นคือการตัดอาลัยอาวรโดยสิ้นเชิงเป็นเอกจิตเอกธรรมจิตแท้ทำแท้ มีอันเดียวไม่มีสองเหมือนสมมติทั้งหลายนี่คือวิมุตติธรรมล้วนๆไม่มีสมมติเข้าแอบแฝงจึงมีได้เพียงอันเดียวรู้ได้เพียงครั้งเดียวไม่มีสองมีสามมาสืบพอสนับสนุนกันพระเจ้าและพระสาวกล้วนแต่รู้เพียงครั้งเดียวก็เป็นเอกจิตเอกธรรมอันสมบูรณ์ไม่แสวงเพื่ออะไรอีกสมมติภายในคือขันก็เป็นขันล้วนๆไม่เป็นพิษเป็นภยัยและทรงตัวอยู่ตามปกติเดิม ไม่มีการเพิ่มขึ้นและลดลงตามความตรัสโูคือขันที่เคยนึกคิดเป็นต้นก็ทำหน้าที่ของตนไปตามคําสั่งของจิตผู้บงการจิตที่เป็นวิมุตติก็หลุดพ้นจากความคละคล้าวโพพันในขันต่างอันต่างอยู่ต่างอันต่างจริงต่างไม่หาเรื่องหลอกลวงต้มตุนกันดังที่เคยเป็นมาต่างฝ่ายต่างสงบอยู่ตามธรรมชาติของตนต่างฝ่ายต่างทำธุระหน้าที่ประจำตน จนกว่าจะถึงการแยกย้ายจากส่วนผสมเมื่อการนั้นมาถึงจิตที่บริสุทธิ์ก็แสดงยะยาถาดีโปจะนิบุโตเหมือนประทีปบดวงไฟที่หมดเชื้อแล้วดับไปฉะนั้นไปตามความจริงเรื่องของสมมติที่เกี่ยวข้องกันก็มีเพียงเท่านี้นอกนั้นไม่มีสมมติจะติดต่อกันให้เกิดเรื่องราวต่อไปนี่คือทำแสดงในจิตท่านขณะแสดงรดลายเป็นขณะสามรอบจบลง อันเป็นวาะสุดท้ายแห่งสมมติกับวิมุติทำหน้าที่ต่อกันและแยกทางกันเดินตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาตลอดคืนวันนั้นท่านว่าท่านโปรงความสลดสังเวชในความโง่เขลาเต่าตนซึ่งเปรียบเหมือนหุ่นตัวท่องเที่ยวในพบน้อยพบใหญ่ไม่มีประมาณจนน้ำตาไหลตลอดคืนในขณะที่เดินทางมาพบบนใหญ่มีน้ำใสสะอาดรสชาติมาัศจรรยที่ไม่เคยพบมาก่อนชื่อวา่าหนองอ้อ และอ้อนี้เองหรือที่พระพุทธเจ้าและสาวกท่านค้นพบว่าหนองอ้อและประกาศธรรมสอโลกมาได้ตั้งสองพันกว่าปีแล้วเพิ่งมาพบวันนี้และและกราบพระคุณผอมพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อย่างถึงใจโดยกราบแล้วกราบเล่าอยู่ทํานองนั้นไม่อิ่มพอถ้ามีคนไปพบเห็นเข้าซึ่งกําลังนั่งโปรงธรรมสังเวชด้วยทั้งน้ําตาและก้มกราบแล้วกราบเล่าอยู่เช่นนั้น คงจะมีความรู้สึกผิดปกติขึ้นมาทันทีว่าสมณะรูปนี้เห็นท่าจะมีทุกข์มากถึงกับน้ําตาร่วงไหลออกมาและคงกราบกลานสารกล่าวเพื่อวิงวอนเทวดาอารักษ์ที่สิงสถิตยอยู่ในทิศทั้งหลายให้ช่วยระบายคลายทุกข์ให้อย่างแน่นอนหรือมิหรือมิฉะนั้นคงจวนเข้าขั้นบ้าแล้วเป็นแน่ดังนี้แน่นอนเพราะเป็นกิริยาที่ผิดปกติเอามากในเวลานั้น ความจริงก็คือท่านถึงพุทธธรรมสังฆะประจักษ์ใจในคําว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราสถาคตและเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทางมัญญาของบุคคลผู้มีกระตัญยูกระตะเวทิตาธรรมในใจจะพึงทำฝืนทนอยู่ไม่ได้ในคืนวันนั้นชาวเทศทั้งหลายทั้งเบื้องบนชั้นต่างๆทั้งเบื้องล่างทุกทิศทุกทางหลังจากพร้อมกันให้สาธุก,การประสานเสียงสำแนนยงไพเราะสนอส,สด จนสะเทือนโลกธาตุเพื่อประกาศอนุโมทนากับท่านแล้วยังพร้อมกันมาเยี่ยมฟังธรรมท่านอีกกว่าระหนึ่งแต่ท่านไม่มีเวลารับแขกเพราะภารกิจเกี่ยวกับธรรมขั้นสูงสุดยังไม่ยุติลงเป็นปกติท่านเป็นเพียงให้อานสัญ,ญญาณบอกชาวเทพทั้งหลายให้ทราบว่าท่านไม่ว่างโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ชาวเทพทุกภูมิพากันกลับไปด้วยความสมานก,กินดีโดยทั่วกัน ที่ได้มาพบเห็นวิสุทธิเทพในคืนแรกที่ท่านเห็นธทมพอสว่างออกเขตที่ภาวนาแล้วท่านยังหวนระลึกถึงธรรมที่แสดงความอัศจรรย์ในตอนกลางกลางคืนอยู่ไม่ได้ลืมทั้งขณะที่แสดงความหลุดพ้นทั้งขณะที่แสดงสามรอบตอนสุดท้ายที่แสดงความหมายต่างๆให้ท่านเห็นอย่างละเอียดละออทั้งหวนระลึกคุณของต้นไม้ที่ท่านอาศัยนั่งภาวนาและสถานที่อยู่อาศัย ตลอดชาวบ้านที่ให้ทานอาหารปัจจัยความเป็นอยู่ทุกอย่างตลอดมาจนถึงเวลาบินทบาตซึ่งทีแรกท่านนึกจะไม่ไปบินทบาตมาฉันโดยคิดว่าเท่าที่สวยวิมุติสุขตอนกลางคืนมาถึงบัดนี้ก็เพราะความต้องการอยู่แล้วแต่อดคิดเมตตาสงสารชาวบ้านป่าบ้านเขาที่เคยมีบุญคุณต่อท่านไม่ได้เลยจําต้องไปทั้งที่ไม่ประสงค์จะไปขณะออกไปบินทบาตในหมู่บ้านชาวเขา สายตาปรากฏว่าตั้งหน้าตั้งตาจับจ้องมองดูชาวบ้านทั้งที่มาใส่บาตรทั้งที่อยู่ตามบ้านตามเรือนตลอดเด็กเล็กๆที่เล่นคลุกฝุ่นอยู่ตามหน้าบ้านหลังเรือนด้วยความสนใจและเมตตาสงสารเป็นพิเศษทั้งที่แต่ก่อนไม่ค่อยมองดูกใครแม้ประชาชนทั้งบ้านก็รู้สึกหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษมองเห็นท่านแล้วต่างยิ้มย่องผ่องใสไปตามๆกันกลับมาถึงที่พักแล้วใจก็อิ่มทา ธาขุขานก็อิ่มพอในอาหารทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือฉันจิตใจและธาดขานไม่รู้สึกหิวโหยอะไรเลยแต่ก็ฝืนฉันไปตามจารีตของขันที่มีความสืบต่อกันด้วยอาหารปัจจัยเป็นเครื่องประสานขณะฉันอาหารก็ไม่มีรสชาติมีแต่รสแห่งธรรมท่วมท้นไปหมดทั่วร่างกายจิตใจเข้าในบทธรรมว่ารสแห่งธรรมชนะซึ่งรสทั้งปวงในคืนต่อมา ชาวเทพทั้งหลายที่มีความหิวกระหายในธรรมได้พากันมาเยี่ยมท่านเป็นทุกพวก,พวกทั้งเบื้องบนเบ,บื้องล่างแทบทุกทิศท,ทุกทางต่างพวกก็มาเล่าความอัศจรรย์แห่งรัศมีและอนุภาคแห่งธรรมของคืนวันนั้นให้ท่านฟังว่าเหมือนสวรรค์วิมานพิภพครุฑนาเทวดาอินพรมยมยักษ์ทุกชัน้นทุกภูมิในแดนโลกธาตุสะเทือนสะท้านวันไหวไปต,ตามๆกันเพราะกับความอัศจรรย์ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ส่งแสงสว่างไปทั่วพิภพเบื้องบนเบื้องล่างไม่มีประมาณผู้มีญาณอย่างทราบต้องสามารถมองเห็นกันได้ทั่วแดโลกธาถากไม่มีอะไรผิดบงังเพราะความสว่างสวายแห่งธรรมที่พุ่งออกจากกายจากใจของพระคุณเจ้ายิ่งกว่าความสว่างของดวงอาทิตย์ร้อยดวงพันดวงเปไหนไหน,ไหนใครไม่เห็นและเกิดความอจรย์ก็นับว่าเหลือทนที่เกิดเป็นคนเป็นสัตว์นอนค้างรอกอยู่ปเปล่าๆนอกจากสัตว์ตัวมืดมมดปิดทวารเอาทิศจริงๆจะไม่มีช่องว่างเอาเลย ถึงจะไม่รู้ไม่เห็นความอัศจรรย์ของขึ้นวันนั้นใครอยู่ที่ไหนต่างก็ตะลึงพึงเพลิดเกิดพิสวงงงงันและอัศจรรย์ไปตามๆกันพวกเทวดาในภพภูมิต่างๆจึงได้พากันเป่งเสียงสาธุการการเพื่ออนันโมทนาโพธิสมภารที่เกิดจากบุญปันดาลเพราะบารมีของพระคุณเจ้าเป็นเสียงเดียวกันถ้าไม่อัศจรรย์ถึงขนาดนั้นใครจะได้รู้ทั่วถึงกันเลย นับว่าพระคุณเจ้ามีบุญหนักสักใหญ่มีวาสนาบารมีแก่กล้าสามารถทําให้มนลสัตว์มากมายหลายพบหลายภูมิได้อาศัยพึ่ง่มเงาแห่งความร่มเย็นจากบารมีท่านได้เป็นสุขโทษากันนานๆนนทีถึงจะมีสักครั้งผู้ไม่มีบุญวาสนาไม่ว่ามนุษย์มนาเทวดาอินพรหมใต้น้ําบนบกในเวหาอากาศทั่วไตรโลกธาตุเกิดมาตายเปล่าไม่ได้พบได้เห็นอย่างง่ายได้ทั้งนี้นับว่า พวกข้าพเจ้าทั้งหลายมีบุญชักนำมาวาสนาตามส่งถึงได้พบได้เห็นได้กราบไหว้บูชาท่านอย่างสมใจและได้ฟังโอวาทคำสั่งสอนที่ท่านเมตตาชี้แจงพอเป็นแสงสว่างแก่จิตใจและทางดำเนินเพื่อพบเพื่อภูมิอันสูงส่งขึ้นไปด้วยความสดชื่นตื่นตัวพอพวกเทวดาที่มาจากชั้นและที่ต่างๆกลับไปตามวาระของตนซึ่งมาในเวลาต่างๆกันแล้ว ท่านก็เริ่มรำพึงทำที่ได้รู้เห็นมาด้วยความทุกข์ยากลำบากปรากฏด้ความสำหรับท่านผู้ค่อนข้างปฏิบัติยากผิดธรรมดาว่าทำรอดตายถ้าไม่รอดตายก็คงไม่ได้พบเห็นแน่นอนเมื่อพยายามแวกว่าจนถึงฝั่งแห่งความปลอดภัยไร้ทุกข์แล้วจากนั้นพอเริ่มทำภาวนาทีไรทำให้ท่านวนระลึกถึงสิ่งที่ไม่ควรระลึกแทบทุกครั้งไปทั้งที่แต่ก่อนท่านไม่เคยสนใจเลย ตอนนี้ต้องขออภัยจากท่านผู้อ่านมากๆด้วยที่จำต้องนำเรื่องนี้มาลงโดยเห็นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกันทําไมนนำมาลงก็รู้สึกจะขาดเรื่องน่าคิดไปซึ่งเรื่องถนองนี้อาจเป็นเงาเทียมทัวอยู่กับทุกท่านก็ได้นอกจากไม่รู้เรื่องของตัวเท่านั้นหากเป็นการไม่งามก็กรุณาตำหนิผู้นำมาลงซึ่งไม่มีความรอบคอบพอเพราะเรื่องนี้ท่านผู้อ่านก็คงทราบดีว่า ต้องเป็นเรื่องภายในที่ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์พูดต่อกันโดยเฉพาะเท่านั้นแต่ผู้นำมาลงก็พยายามปราบความอยากเขียนอยากนำลงตัวนี้อย่างเต็มกำลังเหมือนกันจึงขอความเห็นใจว่าเราพยายามปราบเท่าไรความอยากตัวนี้ก็รู้สึกยิ่งอยากมากขึ้นเลยจำต้องปล่อยให้ลองดูพอได้เขียนเรื่องนี้แล้วความอยากค่อยหายไปดังนี้จึงสารภาพตัวว่าเหลวจริงๆ และหวังว่าคงได้รับอภัยจากท่านโดยทั่วกันและอาจเป็นข้อคิดสําหรับชาวเราที่อยู่ในกฎแห่งความหมุนเวียนด้วยกันสิ่งนั้นเกี่ยวกับคู่บารมีท่านมาดั้งเดิมท่านเล่าว่าแต่ก่อนที่ยังไม่ถึงทำขั้นนี้คู่บารมีที่เคยปราถนาพุทธภูมิมาด้วยการแต่สมัยก่อนโน้นก็เคยมาเยี่ยมท่านทางสมาธิภาวนาเสมอท่านแสดงทาให้ฟังเล็กน้อยแล้วสั่งให้กลับไปนานๆมาครั้งหนึ่ง แต่มาในรูปแห่งวิญญาณมองร่างไม่ปรากฏเหมือนพบอื่นๆเวลาท่านถามก็ตอบว่าเป็นห่วงท่านมากยังไม่ได้ตั้งใจไปเกิดในภพภูมิที่เป็นหลักเป็นฐานใดๆทั้งสิ้นทั้งกลัวท่านจะหลงลืมความสัมพันธ์และความปรารถนาที่เคยพาปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตจึงต้องมาคอยฟังเรื่องราวอยู่เสมอด้วยความเป็นห่วงและเสียดายท่านก็ได้บอกว่าได้ขอลดความปรารถนานั้นไปแล้ว และได้ตั้งใจปฏิบัติตนให้พ้นจากทุกในชาตินี้ไม่ขอเกิดอีกซึ่งเท่ากับขอเอาทุกภัยที่เคยพบเคยเห็นมากับชาตินั้นมาแบกขามต่อไปอีกแม้ไม่ได้ตอบให้ท่านทราบว่าหายห่วงหรือยังห่วงอยู่ในเรื่องนั้นแต่ก็ยังเป็นห่วงคิดถึงท่านตลอดมาไม่ได้หลงลืมจืดจางแต่นานๆานมาเยี่ยมท่านคนหนึ่งดังนี้พอมาถึงระยะนี้องค์ท่านเองนึกเป็นห่วงและสงสาร ที่เคยรับความทุกข์ยากลําบากในภพชาตินั้นๆมาด้วยกันตามที่ท่านพิจารณารู้เห็นจึงนึกวิตกอยากพบเพื่อจะได้ปรับปรุงความเข้าใจและเล่าอะไรที่จําเป็นให้ฟังจะได้หายสงสัยหมดกังวลความผูกพันในความหลังเพียงนึกวิตกเท่านั้นพอตกกลางคืนยามดึกสงัดคู่บารมีท่านก็มาจริงๆและมาในรูปแห่งวิญ,ญญาณตามเดิมท่านเริ่มถามถึงภพชาติที่กําลังเป็นอยู่ว่า ทำไมมีแต่ดวงวิญญาณไม่มีร่างเหมือนภูมิอันเป็นทิพย์ทั่วๆไปเวลานี้เกิดเป็นอะไรจึงได้มาในลักษณะวิญญาณเช่นนี้ดวงวิญญาณตอบท่านว่านี่เป็นภพย่อยอันละเอียดอีกภพหนึ่งในบรรดาภพทั้งหลายที่มารออยู่ในภพนี้ก็เพราะความเป็นห่วงดังที่เคยเรียนแล้วนั่นเองที่มานี้ก็ทราบว่าท่านอยากให้มาถึงได้มาไม่กล้ามาบ่อยนักเพราะเป็นความกระดักอาอยู่ภายใน ทั้งๆท,ที่อยากมาบ่อยที่สุดแม้มาแล้วจะไม่มีจะไม่มีความเสียหายอะไรทั้งสองฝ่ายเพราะม่ใช่วิสัยจะทําให้เกิดความเสียหายได้กว่าตามแต่ความรู้สึกอันดั้งเดิมที่เคยมีต่อกันหากทาให้เกิดความต,กกตะกิดตะขวงใจไม่กล้ามาไปเองทั้งท่านก็เคยบอกว่าไม่ให้มาบ่อยนะักแม้ไม่เสียหายก็อาจเป็นอารมณ์เครื่องทําให้เนิ่นช้าแก่การปฏิบัติได้เพราะใจเป็นสิ่งละเอียด อาจรับเอาอารมณ์อันละเอียดมาเป็นอุปสรรคแก่การดำเนินของตนได้ก็เชื่อว่าอาจเป็นได้ดังที่บอกจึงไม่ได้มาบ่อยนักคืนวันท่านตัดขาดจากพบจากชาติจากญาติมิสหายจากสายบาร,รมีผู้หวงังพึ่งเป็นพึ่ง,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 งตายอย่างไม่อะไรเสียดายเลยนั้นก็ซาดเพราะเรื่องกระเทือนไปทั่วโลกธาต้ตองสาดกันทุกแห่งคนแต่แทนที่จะเกิดความชื่นบานหันษา อนโมทนาด้วยดังที่เคยมีเคยเป็นมาแต่ก่อนนั้นเลยกลับเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจด้วยความวิปริตคิดไปต่างๆว่าท่านไปแบบไม่เหลียวแลแม้คู่ปรมีที่เคยทุกเคยตะเกียรกายถวายความจงรักภักดีในพบน้อยพบใหญ่หมาด้วยกันก็ไม่เหลือมองชาติวาสนาของตัวนี้แสนอาภัพก็อยู่ไปตามกรรมมีแต่รูปคลัทุกไม่มีวันปล่อยวางอย่างนี้แลผู้พ้นไปก็ไกลทุกข์ แต่ผู้ที่กําลังตกอยู่ในกองทุกข์ก็อดทนไปคิดไปมากเท่าไรก็เหมือนคนไม่มีปัญญาจะอยากขึ้นไปชมเดือนดาวบนฟ้าสุดท้ายก็กลับมานั่งนอนกอดกับทุกข์ไปตามแบบของคนมีคำหนาหาทางออกไม่ได้ผู้อาภัพชาติวาสนาที่กําลังดิ้นรนทนทุกข์บนหาความสุขอยู่เวลานี้ก็คือผู้กําลังเสียใจร้องไห้อยากขึ้นไปชมเดือนชมดาวบนฟ้าซึ่งแสนน้าทุเรศเอานักหนา หน้าเวทนาเหลือประมาณผู้นี้เองจะเป็นผู้อื่นใดที่ไหนกันท่านผู้เป็นเสมือนเดือนดาวบนฟ้าทรงแสงสว่างจ้าทั่วสารทิศจะสถิตยอยู่ที่ใดก็ไม่อับเฉาเคล้าในธรรมมีแต่ความสว่างสวายไปทุกทิศทุกทางโดยรอบขอบเขตจักรวาลสนุกอยู่ด้วยความสําราญบานใจหากบนวัาสนาของดวงวิญญาณข้าบาทบริจาริกายังพอมีอยู่บ้าง ไม่ขาดศูนย์พูนทุกข์ก็ขอท่านได้โปรดเมตตาแผ่กระแสธรรมไปบรรดาลพร้อมทั้งดวงปัญญาญาณอันบริสุทธิ์ผ่องใสไปโปรดประทานพอได้พ้นจากโทษในสงสารบรรลุพระนิพพานตามไปในไม่ช้านี้เถิดจะไม่อดรนทนทุกข์ทรมานจิตใจไปช้านานขอคําวิงวอนสัตยาธิฐานนี้จึงมีกําลังบันดาลให้เป็นไปดังใจหมายของข้า่าเนิ่นนาน ได้โพธิสมภารอย่างใกล้ชิดเร็วพลันเถิดนี่เป็นคำของดวงวิญญาณวิงวอนอธิษฐานหวังโพธิสมภารหมายปองด้วยความละล่ำละลักซึ่งเป็นคำที่นาสมเพชเวทนาเอานักหนาท่านตอบว่าเท่าที่นึกวิตกอยากให้มาก็ไม่ได้มุ่งเจตนาให้เกิดความเสียใจดังที่เป็นอยู่เวลานี้ซึ่งเป็นทางที่ผิดสัตว์โลกที่มีอยู่ทั่วโลกธาตุซึ่งมีความหวังดีต่อกัน เขาไม่ได้นำเรื่องทํานองนี้มาคิดกันคําว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในพระมิหารก็เคยบําเพ็ญมาไม่ใช่หรือดวงวิญญาณตอบว่าเคยบําเพ็ญมาชานานจึงอดคิดถึงความผูกพันที่เคยบําเพ็ญทำทั้งสี่นี้มาด้วยกันไม่ได้เมื่อผู้หนึ่งเอาตัวรอดไปเสียเพียงคนเดียวเช่นนี้ธรรมดาัตว์ที่มีกิเลสเช่นวิญญาณน,นี้จึงอดกลั้นความเสียใจไม่ได้แล้วก็ได้รับความทุกข์ เพราะความสลัดปัดทิ่งไม่เหลวแลนั้นจนเวลานี้ก็ยังมองไม่เห็นความสว่างสางซาแห่งความทุกข์นั้นลงบ้างเลยท่านพูดตอบว่าการสร้างความดีมาทั้งมวลทั้งที่สร้างโดยลําพังตนเองทั้งที่ผู้อื่นพาสร้างก็เพื่อแก้ความกังวลขนทุกข์ออกจากตัวไม่ได้สร้างเพื่อความร้อนรอนขนทุกข์เข้าใส่ตัวจนถึงต้องได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายมิใช่หรือดวงวิญ,ญญาณตอบว่าใช่ แต่วิสัยของผู้มีกิเลสเมื่อไม่สามารถเลือกทางเดินที่ราบรื่นปลอดภัยได้ก็จําต้องลูกคลัาไปตามประสาโดยไม่ทราบว่าที่ทําไปนั้นถูกหรือผิดจะพาให้ตนเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ส่วนที่เป็นทุกข์ก็รู้อยู่แก่ใจแต่ไม่ทราบจะหาทางออกด้วยวิธีใดก็จําต้องดินรนบนทุกข์ไปทํานองดังที่เห็นอยู่เวลานี้